ฉันถ่ายรูปได้สวยมาก
ใช่
เหมือนกัน ดูพวกแกดูรูปน้ำปิ่นกับน้ำพิมพ์สิ
เอาเลยบอนี่นี่ค่ะกับข้าว
ขอบคุณค่ะ เอามาทำไมฉันไม่ทาน
ใช่
ฉันไม่ทาน อีอีอาหารก๋วยเตี๋ยวเราอยากกินแมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์มีไหมอ่ะอุ้ยก๋วยเตี๋ยวเองฉันไม่อยากทานหรอกฉันอยากทาน เค เอฟ ซี อีไปทิ้ง
แล้วคุณครีมเหรอคะไม่เอาเหรอคะ
อยู่ที่บ้านหนูก็กินแบบนี้นะคะกระจอกไง
โอ๊ยค่ะค่ะค่ะกันเลย มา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 ถ่ายรูปกัน
ไม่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 
ฉันไม่มีโทรศัพท์เล่นเหมือนคนผู้อื่นคนอื่น
มีอะไรกันน่ะรับล่อล่อ
อ๋อก็แค่ขนมค่ะคุณครู
แล้วใครบอกให้เอาขนมเข้ามากินในห้อง
อ๋อที่เอามาแบ่งค่ะ
ทีมอีกแล้วเหรอ
เออหนูไม่ได้เอามาแบ่งนะคะคุณครู
นางครีมสงสัยต้องไปบอกผอ
อย่านะคะอย่านะคะ
งั้นให้ฉันมาตี
สมน้ำหน้า
อีกหนึ่งชั่วโมงจะได้เลิกโรงเรียนรีบหาเล่น
คุณครู ฉันไม่ออกไปเล่น เราไม่ต้องออกไปเล่นหรอกเล่นโทรศัพท์ดีกว่า
หูอะไรนี่หล่อจังเลยอ่ะ โอ้ย
หูอะไรน่ากินจังเลย เค เอฟ ซี ตอนนี้มีปลาด้วยมีไข่ด้วยอยากกินนะแค่สองร้อยห้าสิบแปดบาทเอง เฮ้ยบ้านของฉันนี่ใหญ่กว่าบ้านกว่า หนึ่งพันฟุตเลยนะ
เฮ้ยแกเท่าฉันไม่ล่ะฉันเก้าล้านฟุต
เอออะไรที่ไหนขนาดนั้นแกรวยมากหรอก
บ้านฉันห้องน้ำโรงเรียนไม่ใช่โรงเรียนฉันหรอก บ้านฉันเนี่ยไม่ใหญ่กว่าห้องน้ำหรอก
ฮะไม่ใหญ่กว่าห้องน้ำหรออีเล็กจริงอ่ะ
เออบ้านฉันก็เล็กแบบนี้แหละ
เฮ้ยแกเราแกล้งนางครีมแม่อะ
ได้ก็ได้
ได้ก็ได้
แล้วก็ตามใจเธอด้วย สมน้ำหน้า เฮ้ยแกได้เวลาเลิกโรงเรียนแล้วล่ะปะกลับบ้านกันเถอะ ปะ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 
วันนี้จะไปช้อปปิ้งหรือจะแกล้งนางครีมดี
แกล้งนางครีม
เออแกล้งเลย
รีบแกล้งมันเลย นี่ออก ไม่แรงขึ้น นี่ถึงจะแรง ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ